สวัสดีครับ นี่เราก็มาที่คอกหมูเสี่ยสาธิตครับ เสี่ยสาธิต เดี๋ยวเราจะมาดูลูกน้องครับ
เอาคอกหมู
ใช่ ในอู่นู่นจอดอยู่นู่น นี่ครับ หินที่ตักไปเหลือครับ เหลือ ต้องล้างกระบะครับ เพราะว่าเราจะไปใส่ขี้ยางกันต่อ ต้องล้างกระบะ ไม่ล้างไม่ได้ เดี๋ยวไปหน้างานยากลำบากครับ ไม่มีน้ำ ก็เลยต้องอาศัยเสี่ยสาธิตครับ ใช้อะไร ไดโว่บ่ ไดโว่น่ะ ไดโว่นี่เอง ต่อสายก่อน ถอดนั้นออกหรือเปล่า นี่ถอด
นู่น ต่อนู่น
ไหน ต่อไหน อ๋อ เสียบสายนี่ อันนี้คอกหมูนะครับ คอกหมู ล้างแต่ข้างล่างมั้งตรงนี้ ล้าง โอ้ย เย่ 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 ฮับตะปุบโดน น้ำมาจากไหนวี อ๋อ เสา ลงก่อนไหม
ไหม
ฉีดได้ไหมเรา มึงจะขึ้นไปฉีดยังไง ฮะ ใจเวิร์ด เวิร์ดนี้อ่ะ เวิร์ดนี้นะ บาท เอาสายไปเลย เดี๋ยวแกเปิดปั๊มให้ ฉีดออกก่อน ล้างรถ เบาะเลย เฮ้ย แรงยัง ล้างกระบะก่อน ก่อนจะไปขึ้นงานครับ น่า มันเกินแจ้ง ขึ้นไปข้างบนวะ ไปฉีดจากข้างบนมาข้างล่าง ต้องล้างเพราะว่าเราไปขึ้นของ ต้องล้างกระบะ เป็นลูกรังครับ เมื่อเช้าเอาหินคลุกไป เอาหินคลุกไปครับเมื่อเช้า ตรงมุมนั่นน่ะ นั่นแหละ เพราะว่าไปขึ้นขี้ยางนี่ต้องสะอาดครับ ไม่สะอาดไม่ได้ ดูว่าเมื่อเช้าขี้ดินติดเต็มเลย ตอนแรกเขาจะให้ขึ้นทรายครับ พอดีทรายมันดั้มยากครับรถผม เลยเดี๋ยวขึ้นหินดีกว่า ขึ้นหินดีกว่า เวลาสิ่งเจือปนเนี่ยมันลำบากนะครับ เวลาเราไปขึ้นของ ดีนะมีคนงานอยู่ ไดโว่ เอาถุงออกด้วย ล้างกระบะพร้อมหมดแล้ว เงาแวบๆ เอาลงไหม เอาถุงนั้นออกดิ ก็กระเทินก็ล้างทั้งคันเลยวะ ฮะ
ทำเซียนนะ ไปเรียนมาใหม่
ทำเซียนเหมือนเรียนมา เอาน้ำกรอกใส่ในถังด้วย พอ สะอาดยัง ใส่ผ้าเลยไหมล่ะ ฮะ ต้องใส่ผ้าครับ จะไปขึ้นยางต้องใส่ผ้า เดี๋ยวเขาไปใส่อยู่ข้างหน้านั้นก็ได้ ตรงลานปูนอะ ใส่ยางเคฟ ลากไปตัวแม่ก่อน นะ ข้างบนนะ นั่นน่ะ ข้างบนนั่นน่ะ อู้ ไดโว่เขาแรงจริงเลย เอาไปเขาบอกว่าเหม็นอะไรวะ เหม็นอะไร เหม็นรถคันนี้แล้ว วิ่งขี้ยางเสร็จไปขึ้น <laughs> คือเมื่อเช้าเอารถไปใส่ยางแล้วก็ลงเสร็จแล้วก็ เนี่ย มาช่วยบุญเขาครับ ตีรถเปล่ามาเมื่อเช้าแล้วก็มาใส่หินคลุกอยู่นี่ เฮ้ย เร็ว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  ดึงไป ดึงไป พับ อีก อีกวะ ดึงไปนู่น รูดไปนู่นก่อน อีก อีก เอาดึงละม้วนเร็ว ดึงไป ตัวแม่น่ะติดเยอะ ล้างตัวแม่ครับ ขี้ดินเต็มเลย ขึ้นไปอยู่บนนั้นหวา ตรงแขนลูกอะ เดินขึ้นไปเลยไม่ลื่นหรอก โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ปิดประตูก่อน โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน ล้างรถก่อนจะไปวิ่งงานครับ หลังจากเสร็จงานบุญเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ บริษัท STG ไปเจอกันวันที่ 19 เลยครับ นั่น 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 ตัวลูกน้องยิงน้ำใส่ เราจะไปขึ้นจาง มาฝุ่น มาฝุ่นตัวลูก เป็นไงครับ โอเคไหมครับ ใช้ได้ ใจก็อยากใส่ตัวแม่ครับ ครบหมดแล้ว หน้า 90 สะอาดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ